ผ่านเล่นไม่ได้อย่าเล่น
เรามีบ๊อบเท่ากับเรามีหกคนเรามีเมอร์ซี่ชุบได้เท่ากับมีเจ็ดคน
I am the
มีไลฮัทด้วยโอ้สบาย
Non c'è casa migliore di questa.
พุ่งเข้าไปแล้วกัน
Five, four, three, two,
อ้าวไหนอะไรฮาร์ดกลัว
อ้าวแสดงใช้ไลฮัทนี่มันหลอกเรานี่หว่าก็ได้ไงก็ไลฮัทก็ถูกแล้วเบนนี่
อืม ก็เมื่อกี้มันเปลี่ยนโอริสาพี่ไม่เห็นแล้วมันมีคำว่าเปลี่ยนอยู่
แสดงมันนะได้ยินมึง
เทียไม่ถึงกูใส่ได้มาแไม่แจกกู
โดนอ้อมหลัง I will keep watch. ริปเปอร์ ตาย
เฮ้ยเขาเป็น เกมเข้าไปไล่ยิงไล่ลิงให้หน่อยดิ
แล้วแล้วแล้วเข้ามาแล้ว
เออ
ตาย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 สองตายสามหมดเลย
ตีลิงไว้มึงมึง เอช พี ฮิวจากลิง
หายไปไหนหายไป เรียบร้อย
เออตีลิงไว้ถ้าพี่ตีลิงอยู่ยังไงพี่ก็ไม่ตาย พี่รู้ใช่ไหมมันเลือดมันดูดเลือดอ่ะ
มันได้เลือดไอ้มันได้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 บัฟ
มันดูดเลือดมันดูดเลือดมันไม่ได้บัฟมันดูดเลือด
เหรอ มันได้ความเร็วเหรอ
เออยิงไปเข้าไป
มันต้องอัพ skill แรกก่อนป่ะ
ไม่รู้แต่มันดูดอ่ะรู้ว่าเอาเข้าไปสู้สู้เขา เออนะฟาดมันเข้าไปนะ
ไปแล้ว
Push started. Let's go.
นะโดดอยู่กับกู
This will suffice.
The battle ignites me.
This position is my
Get ready.
Arriva la punizione!
Patience and focus.
ลิงครับ
ว่าชันเหรอ
ไอ้ไอ้ชาติ โอ้ยเฮ้ยขอโทษ ไม่เห็นเจ็ดหกไอ้เหี้ย ผมตายนะผมตายนะ
อุ้ยมึงเกือบตายนิดเดียว
Let's get moving!
ดันไปดันไป
I am above defeat.
ไอ้ฮาร์ดไม่เสือกพุ่ง
They have stolen the robot! Maledizione!
ควันสามกลาง
อืม
Robot pushing. I'm here.
ถอยกันนะถอยกันนะถอยกันนะรอแทงเรามาดีกว่า
กูจะตาย
ถอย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 
แทงอยู่ไหนอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
Like a gentle rain.
ไอ้หวยเอ้ยทำแบบนี้ไม่ต้องเล่นก็ได้
โอ้ย
ไอ้เหี้ยแต่ละคน
โอ้โหโอ้โหเปิดกันยับ
They took the robot from us.
แม่ง เปิดกันสี่สี่เลยสัตว์บ้าเปล่า เทียมใช้กันหมดแล้วแหละ
ไดฮาร์ดคนไทย
เหรอ
โอ้ย
Don't let them push that barricade!
เกลียดที่หาย
Kitsune is ready to be unleashed.
ผมไม่เคยพุ่งเลยนะบอกไว้ก่อนถ้าถ้าอยู่ในอยู่อยู่ในแทง
โอ้มันมันพูดอะไรพูดพูดจะพัดพัชชั่นต่ออีกสัตว์ มันนาโนพัชชั่น พอพัชชั่นจะตายแม่งนาโนเลย โอ้สิ่งจะเต็มแล้ว
แล้วไดฮาร์ดไปไหนอะ
แต่ฮาร์ดมันไม่โดน ไม่ไล่ตีใครอยู่นะเรียบร้อย เรียบร้อยเลย
They're pushing the barricade.
My ultimate will soon be ready.
โอ้
มาเร็วเร็วเร็วมึง
เนี่ยเล่นอย่างเงี้ยคนไทยเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละเออได้นานไปแล้วอ่ะไม่มีโนนนั้นไม่มีไม่มีคิวแล้ว นั่นแหละสวย
เอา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 ทำไมไม่อยู่ที่หุ่นเอา
ไอ้ฮาร์ดเรียกมันกลับมาดิ ชาร์จไปตาย เดี๋ยวระวังเบส
อยู่ผมนะ ไม่มีใครมาไอ้เหี้ย เออเรียกพี่
มันได้แค่นี้ไงมันได้แค่ลิง
ไม่เป็นไร
ฮาร์ดไอ้ฮาร์ดมึงก็จะเอาดิจะเอาก็เอา รีเวอร์ชันอยู่
แท้งอยู่อย่างโง่เลย
The enemy has the
อ่าหลบกันดี
เดี๋ยวเงยหน้าขึ้นข้างบนแล้วหลบกันได้ได้ท่าเหี้ยเนี่ยนะฮะ
ๆอืมแม่งปลาอัด ปลาอยู่อัด
เดี๋ยวผมก็ทำแบบนั้นเพราะงั้นอย่าทำ อย่าเข้าไปแบบนั้น
เมื่อกี้ไม่เห็นอันนาเห็นแต่ละท่านพอเข้าไปอันนามอยู่หลบหลบมุม
Assaggino la mia vendetta!
I've got you in my sights.
狐の鍵爪を解き放て。
เอาไว้พี่เอ็มโอ้ยเย้ย
ไม่ตายเฮ้ยสองตัว
เย้ยไหลฮาร์ดกูนี่โคตรไร้สาระ
Come on, we let them take the robot!
มีรหัสเหมือนไม่มีอ่ะมันแทงมันยืนให้มันได้นานๆหน่อยดิโว้ย
ที่ผมตบอะไรเราตบแลนาตายไปด้วยนะพี่
อืม
กันว่าอย่าให้ทำตรงนั้นพอ
ลองไป
Keep it moving! We can't let them catch up.
เทพอย่าลงไป อีนาไม่มึงเนี่ย ไอ้เหี้ยเขากดอีไม่ออก
ดีแล้วดีดีอยู่
เดี๋ยวช่วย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 หน่อยช่วยหน่อยช่วยซับซับซับช่วยซับหน่อยช่วยซับหน่อย
ตายแล้ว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  ตาย
เออ
Come on, robot, let's go!
ทริปเป็นคิวนะเว้ย
เหี้ยเหนื่อยที่ไหน
สองนาที แม่ติมีแล้ว
เมื่อกี้ผมกด E เมื่อกี้ผมกด E ไม่ออกแต่ไม่งั้นเจ็ดหกน่าจะตายงง เอาเยอะเอาเยอะ
Arriva la punizione!
พี่เอ็มเข้าไปทำไมอืม
แม่งเอ้ย เห็นพระชัน ได้สองตัวได้สองตัวได้สองตัว
Nanoboost administered.
เฮ้ยเอาเว้ยเลยฮะเรา เออได้ยินไหมล่ะเอออะไรฮะเอาแล้วเว้ย
คือไม่รอกูแล้วกูจะนาโนให้ยังไงดีนะเมื่อกี้กูต้องโดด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 ด้วย
Push started. Let's go.
เหี้ยชิบหายแต่พวกกูเล่นกับตัว
โอ้โดนกูอีกแล้วอุตส่าห์มาหลบหลังโล่แล้วนะ นาโนลิงเหรอ
ใช่
เฮ้ยหลัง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 โอ้ยกระโดดมันกระโดดข้างหลัง
I'll drag them to ruin! Retrieve the robot.
ถอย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 
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยรอรอ
ไม่เป็นไรผมฆ่าไปสองตัว
อืม เจ็ดหกมันน่าจะอ้อมหลังแล้ว
คือถ้าไม่เป็นแอนนาในสเตเดียมมึงตายแล้วนะเนี่ยกูบอกนะ
I've got you in my sights.
ล่อมัน ตาย
ตายแล้วผมตาย
โอ้ยแม่งเอ้ยไม่มีตัวตัดฮิว
ผมตายเลยไม่งั้นน่าจะรอดที่มันจะผมวิ่งมาอัดตีใส่กู
ไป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  แอดแอดโดนลุมอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังยังยังพอมีเวลา แล้วเราเราแทงเราไปไหน
งั้นเราเพิ่งมากำลังมารอใจเย็น
The enemy's catching up.
เฮ้ยแม่งเอ้ยคุยกัน
Let the Kitsune guide you!
ขวาพี่
โอ้ยแม่งเอ้ย นิดเดียวนิดเดียวไล่มาไฟ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Keep it moving! We can't let them catch up!
ไล่ได้ไล่ ได้อยู่
ได้ได้ได้ไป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  มาแล้ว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 กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เหี้ยเอ้ยผมยิงไม่ได้อยู่มุมนี้
โดน เจ็ดหกโดนหมด ใคร
เพียมมาข้างหลังหน่อยเดี๋ยวมาข้างหลังมาข้างหลัง
ตีอยู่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 
มาข้างหลังมาข้างหลังโว้ยเพียมมาข้างหลัง
ตีประชาไอตีนั่นอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ไม่เคย มันขึ้นไปทำอะไรตรงนั้น เยอะดีนะมึงไม่โง่
เมื่อกี้มีลูซิโออยู่
ทำไมพี่เอ็มถึงหนีผมบอกให้มาข้างหลัง
ไล่ตีลูซิโออยู่แต่
มึงตีทำไมมึงตีมันไม่โดนมันอยู่ข้างบนหัวมึง
เฮ้ยมันกระโดดอยู่รอบๆรถก็เลือดมันจะหมดแล้วเมื่อกี้
มัน ก็ถ้าพี่เลื่อนหมดตายหาก่อนแล้วฮาร์ดโคก่อนพี่ ที่คุณบอกให้เข้ามากลับมาไม่เข้ามา มีเจนหกหลับอยู่ตรงนี้ไม่ยอมมา ฟังเขาพูดเดี๋ยวมันมีคำพูดให้ขึ้นอยู่ทางซ้ายอ่ะมันบอกว่าใครหลับอยู่อะ จะบ้าเนี่ย ผมจะบอกไอ้ตัวเนี้ยมันเล่นแล้วมันเป็นอย่างนี้กันหมดเนี่ย มันถึงจะไม่มีความสามารถอะไรพอจะไปเล่นแรงไง มันบินไปบินมาไม่ใช่เหรอฟาดอยู่จุดเดียว